สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU9 Channel นะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรากำลังเคลื่อนที่นะครับ เรากำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ ด้วยการขับรถยนต์นะครับ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ วันนี้เราจะไปไหนกัน รับรอง มีอึ้ง มีเสียว มีฮา กับคลิปนี้นะครับ เรามีเซอร์ไพรส์แน่นอน เราจะไปไหน ขออุบไว้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe MU9 Channel ด้วยนะครับ ขออุบไว้ก่อนนะครับ อันนี้อยู่ระหว่างการเดินทางนะครับ ขออุบไว้ก่อนนะครับ เซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ งานนี้ ไม่ไปไม่ได้นะครับ ไม่ไปไม่ได้ มีเซอร์ไพรส์แน่นอน อากาศเหมือนฝนจะตกนะครับ ตอนนี้ระหว่างการเดินทาง ถ้ากล้องสั่นๆก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าหนีบกับที่จับโทรศัพท์ในรถนะครับ เพราะว่าระหว่างการเดินทางก็จะมีหลุมมีบ่อนะครับ สำหรับข่าวคราวบ้านกกอกวันนี้นะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับ ทนายตั้มก็พูดแล้วนะครับ เกี่ยวกับการตั้งข้อหาของป้าแตนนะครับ ก็ไม่ได้หนักอะไรนะครับ ทนายตั้มก็ให้ทนายรัชพลนะครับ มาเป็นตัวแทนในการดำเนินการครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดหลังจากที่ได้เข้าไปดูช่องของพี่เดือนนะครับ หลังบ้านทนายตั้มนะครับ ทีมงานของทนายรัชพลศิริสาครนะครับกำลังเดินทางมานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทนายรัชพลด้วยนะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของทนายรัชพลนะครับ YouTube Channel รัชพลศิริสาครนะครับ ซึ่งสำหรับทนายตั้มไม่ว่างนะวันนี้ก็ติดภารกิจ ก็เลยให้ทนายรัชพลมาแทนนะครับ มาดำเนินการมาทำหน้าที่แทน หลังจากที่ได้ดูคลิปของหลังบ้านทนายตั้มไปนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะพรุ่งนี้ก็น่าจะไปพบกันที่สภ.กกตูมนะครับ ตามนัดหมายนะครับสำหรับข้อกล่าวหาของป้าแตนนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ป้าแตนนะครับตอนนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าเซอร์ไพรส์นี้เราจะไปไหน ไปทำอะไรนะครับ รอลุ้นกันห้ามพลาดชม แน่นอน เหมือนฝนจะตกนะกกอกเท่าที่ดูในไลฟ์สดก็น่าจะมีฝนตกนะครับ ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากแอดมินนะครับ ช่อง MU9 Channel ก็คือจ่าเอ็มนะครับ โอ้หลุมหลายนะครับ หลุมหลายหลุมหลาย ซึ่งข่าวสำหรับประเทศทั่วประเทศก็มีหลายข่าวไม่ว่าจะเป็นโควิด แล้วก็การประชุมสภานะครับ ก็ ติดตามข่าวสารได้นะครับ ทางช่องสื่อใหญ่ๆนะครับ ช่วงนี้ก็จับตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีของผู้กำกับโจ้นะครับ ซึ่งล่าสุด วันนี้ก็ มาย้ายมาขังที่ เรือนจำคลองเปรมแล้วนะครับ เพราะว่าจะโอนคดีมาให้กองปราบทำนะครับสำหรับคดีผู้กำกับโจ้ย้ายมาจาก เรือนจำพิษณุโลกนะครับ ก็เดี๋ยวเอ็มจะขออนุญาตโทรหา ใครคนหนึ่งนะครับ ขออนุญาตโทรหาใครคนหนึ่งก่อน ซึ่งเอ็มมีนัด แกไว้นะครับ เซอร์ไพรส์แน่นอน ครับหลังจากที่เมื่อกี้นะครับได้โทรศัพท์ หา บุคคลหนึ่งนะครับ ได้โทรศัพท์หาบุคคลหนึ่งแล้วซึ่งเรามีนัดกัน ที่จุดนัดพบนะครับ เรามีนัดกันที่จุดนัดพบมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นใครเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับรับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน จุดนัดพบเราอยู่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ นี่โอ้โหทาง เป็นทางไปไสเนี่ยทางไปไสเนี่ยห้องหันขึ้นแลนไว้ ถนนลาดยางอยู่ โอ้โหจุดนัดพบของเรา เป็นยังสิ <laughs> โหครับ เหมือนทางจะไปไหนครับเนี่ย ไปกกอกหรือเปล่าเนี่ย ทางนี้เนี่ย เซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์แน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับรอลุ้นกัน <laughs> เดี๋ยวมีเฉลยท้ายคลิปนะครับมีเฉลยท้ายคลิปนะครับ วิสัยเนาะจุดนัดพบนะครับตอนนี้ เราโทรหาเป้าหมายแล้วนะครับเราโทรหาเป้าหมายแล้ว แล้วก็ นัดกันไว้ที่จุดนัดพบจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งระหว่างการเดินทางเส้นทาง ก็ทุลักทุเลพอสมควรนะครับสำหรับการเข้ามาใน จุดเป้าหมายจุดนี้นะครับ มีแต่ป่ามันนะครับขวามือเป็นป่ามันนะครับสวนมันเอ้าเจอสามแยกอ้าวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะบัดนี้ ตรงไหนนี่ตรงไหนนี่ เอาลองตรงไปดู อ้าว หลงว่าหลงเนาะนี่ จอดถามวะนี่ จอดถามได้ปะนี่ เดี๋ยวเราลองตรงไปดูนะครับ ลองตรงไปดู จุดหมายปลายทางเราจะอยู่ที่ต้นตาลนะครับ ต้นตาล แล้วก็เลยคอกหมูไปนะครับ มีบุคคลท่านหนึ่งครับ ส่งพิกัดมาแล้ว หลังจากที่เอ็มโทรหาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดนัดพบนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราเจอเป้าหมายแล้วนะครับ นี่ครับ ต้นตาลนี้นะครับ เป้าหมายของเราคือต้นตาลครับ จุดนัดพบที่นัดกันไว้นะครับ กับสายด่วนนะครับ เมื่อกี้สายด่วนโทรเข้ามา จุดนัดพบนะตรงนี้นะครับ โอ้ ต้นตาลนะครับ หลายแยกมาก หนึ่งแยก สองแยก สามแยกนะครับ เป็นสามแยกนะครับ ตอนนี้จุดนัดพบเราอยู่ตรงนี้นะครับ พิกัดต้นตาลนี้ เดี๋ยวเราจะรออยู่ตรงนี้นะครับ รออยู่ที่จุดนี้นะครับ รอลุ้นกันว่าจะเป็นใครนะครับ สายด่วนที่โทรเข้ามาเมื่อกี้ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเจอกับสายด่วนของเราแล้ว สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ โอ้ย
นี่ครับพ่อช่างพงนะครับ เห็นปะ
ครับ ครับ
อ๋อ ได้อันใดแน่พ่อ
ได้ปลาหวายกับปลานาง นี่
โอ้ เป็นปลาบึกปะ
ปลาแม่นอยู่
บ่ ปลาบึกนะครับนี่ เจอแล้วนะครับ นี่ครับ พ่อช่างพงนะครับ ฝากติดตามช่องช่างพงไอเดียแล้วก็มาต่อยนะครับ ลงไปนี่บ่ เดี๋ยวว่างๆ สิมาเล่นนำเด้อ
ครับ
ผมอยู่ไอ้บ้านหนองแวงนี่ไหม
ครับ ครับ อันที่แรกว่าอีก 10 กว่ามื้อว่าจะไปยามลูก
บ่
ครับ
เอ้า ช่างพงดูคลิปนี้อยู่นะครับ อีกประมาณ 10 วัน
ว่าจะไปยามลูก
เดี๋ยวไปยามอยู่
น้ำงวดนี้ละว่าจะไป
กกอก
ไปป่า
กกอก เอ้ย กกตูม
กกตูม
เออ บ้านกกตูม โอเคนะครับ ขอบคุณพ่อนะครับ ว่าหันโทรหา
ครับ ครับ
แม่รับสาย พ่อกันไปมานะ
<laughs>
พ่อแล้ว โอเคครับพ่อ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางเลย ประมาณ 2 ชั่วโมง
ย่างกับเบิ่งกัน
ครับ ครับ
นัดหม่องเก่า บ่ได้ยาก คือหาเงินมาเอา
จับรถหนีได้อยู่มั้งเนาะ
ครับ ได้ ได้ครับ มาก็ได้
ครับ
ง่ายกว่า
ไอ้คอกหมูป่ะเนี่ย
อันนี้ฟาร์มพีพีจ้ะ
โอ้ บักใหญ่เลยเนาะ
ของที่ถาดเฮา เดี๋ยวพีพี
โอเคครับพ่อ เดี๋ยวผมเดินทางก่อนไม่สิครับ ขอบคุณมากครับ นี่ครับ ได้ปลานะครับ พ่อช่างพงได้ปลามาฝากนะครับ สายด่วนของเราก็คือพ่อช่างพงนะครับ พ่อช่างพง น่ารักมากนะครับ ขอบคุณมาก เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกกอกเลย แล้วอีก 10 วันเดี๋ยวพ่อจะตามไปเซอร์ไพรส์ช่างพง เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ภารกิจของเราสำหรับสายด่วนที่โทรเข้ามาระหว่างการเดินทางนะครับ ซึ่งก็มาได้มาเจอกันที่จุดนัดพบนะครับ ตรงกลางป่ามันนะครับ เรามานัดพบกันกลางป่ามันนะครับ ซึ่งเป็นนานะครับ เป็นนาเป็นเขตของพ่อช่างพงนะครับ สำหรับสายด่วนของเราก็คือพ่อช่างพงนะครับ น่ารักมากนะพ่อช่างพง ฝากปลานะครับ ของฝากฝากปลาไปให้ลุงพลแล้วก็ช่างพงนะครับ ซึ่งเอ็มเป็นคนมาเอานะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ค่ายเอ็มกับบ้านพี่พงห่างกันประมาณ 10 กิโลนะครับ กระสอบยังไม่ได้เปิดนะครับ รอลุ้นกันครับ เป็นปลานะครับ กระสอบยังไม่เปิด โอ้ทางนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กกอกนะครับ ตอนนี้เรามุ่งหน้าเข้าสู่กกอกแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานทนายทุกๆท่านนะครับ พรุ่งนี้เรามีนัดกันที่สภ.กกตูมนะครับ ร่วมกันส่งกำลังใจไปให้ทนายรัชพลแล้วก็ป้าแตนนะครับ พรุ่งนี้ที่สภ.กกตูม รวมพลคนรักลุงพลป้าแตนนะครับ โอ้โหกล่องสั่นครับ โอเคเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ